ก่อนที่จะรับชมคลิปฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเราด้วยนะครับ
ครับผมสวัสดีครับผมพบกันอีกแล้วนะครับผมกับช่อง รามสูร Channel นะครับผมวันนี้นะครับผม มีสินค้ามาอัปเดตนะครับที่เหลือจากเมื่อวานด้วยพี่น้องครับผมส่วน Power Amp เมื่อวานนะครับผม หมดเกลี้ยงเลยนะครับผมหมดเกลี้ยงเลยนะครับเดี๋ยววันนี้ครับพอดีรื้อตู้หรืออะไรออกมานะครับเดี๋ยวจะมาให้พี่น้องได้รับชมกันนะครับว่ามีตัวไหนเหลือบ้างเนาะพี่น้องครับผมก่อนอื่นนะครับผมร้านของเรานะครับอยู่ติดโรงเรียนบ้านนายมนะครับอำเภอสนมจังหวัดสุรินทร์นะครับหมายเลขโทรศัพท์ 0894064695 นะครับผม ครับร้านของเรานะครับไม่มีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับเฉพาะท่านที่สะดวกโอนนะครับหรือว่าจะเข้ามารับเองที่ร้านเท่านั้นนะครับผมถ้าไหนไม่สะดวกก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผมไม่มีปลายทางเด้อพี่น้องครับผมสินค้าวันนี้นะครับผมเดี๋ยวผมจะมาเริ่ม ไล่เรียงให้พี่น้องได้รับชมกันเลยนะครับเริ่มจากตัวนี้ก่อนเด้อพี่น้องนี่ครับผมเป็นตู้ คอลัมน์นะครับตู้คอลัมน์6นิ้วนะครับ6นี้ครับ ตู้คอลัมน์6นิ้วนะครับผมนี่ครับไม้ นะครับเป็นไม้อัดนะครับเป็นไม้อัด particle เด้อตัวนี้ นี่ครับผมด้านหลังเป็น speakon นะครับผมสวยอยู่นะครับตัวนี้นะครับ ตัวนี้นะครับผมใบละนะครับใบละ จัดโปรไปเลยนะครับผมใบละ 1,000 บาทนะครับพร้อมจัดส่งเด้อพี่น้องมี2ใบนะครับใบละ 1,000 บาทนะครับพร้อมจัดส่งให้เลยทั่วไทยนะครับส่วนตู้นี้นะครับผมตู้เป็นตู้นะครับผมเป็นงาน CNC นะครับผม NPN นะครับ นี่ครับผมด้านหน้าเป็นตะแกรงปั๊มนะครับตะแกรงปั๊มโรงงานเลยนะครับตัวนี้บอกเลยว่าสวยมากนะครับนี่ครับ ผมตู้ที่สวยเลยนะครับผมท่านใดสนใจด้วยตัวนี้เป็นตู้เบส15 นิ้วนะครับดอกเป็นดอกตัวนี้นะครับเนี่ยผมแกะไว้โชว์อยู่นะครับ นี่ครับเป็นดอกตัวนี้เด้อพี่น้อง นี่ครับ NTS นะครับ15 นิ้วนะครับผมนี่ ครับผมตัวนี้800 วัตต์นะครับผมไว้3นิ้วนะครับตัวนี้ นะครับผม800 วัตต์นะครับผม103นิ้วไว้3นิ้วนะครับตัวนี้ตู้พร้อมดอกนะครับผมจัดโปรพิเศษนะครับผมใบละ 2,500 บาทนะครับใบละ 2,500 บาทนะครับพร้อมจัดส่งให้เลยทั่วไทยนะครับสำหรับตู้เบส15 นิ้วนะครับนี่ครับเป็นไม้อัดแท้นะครับไม้อัดแท้เลย ใบละ 2,500 บาทนะครับพร้อมจัดส่งทั่วไทยนะครับถ้าใครสนใจก็ด่วนๆเด้อพี่น้องครับผม ครับสินค้ามีไม่เยอะนะครับผมต่อไปนะครับต่อไปเดี๋ยวมาดูที่ network กันบ้างนะครับผม network นะครับผมตัวนี้เป็น network ของค่าย Airbus นะครับนี่เป็นของค่าย Airbus เด้อพี่น้องขนาด สองทางนะครับผมนี่ครับเป็นสองทางนะครับ นี่ครับเข้าหนึ่งนะครับออกสองเด้อพี่น้องตัวนี้นะครับผมตัวละ350 บาทนะครับพร้อมจะส่งทั่วไทยนะครับมีแค่4ตัวเด้อพี่น้อง ครับผมตัวละ350 บาทนะครับพร้อมจะส่งทั่วไทยนะครับแล้วก็ต่อไปนะครับต่อไปเป็นแหลมตองแปดนะครับแหลมตองแปดนะครับตัวนี้เป็นของ P Audio ทั้งหมดเลยนะครับ ครับของ P Audio ทั้งหมดเลยนะครับผมก็นะครับผมก็จะมี นะครับมีแหว่งหนึ่งตัวนะครับแล้วก็ พวกขั้วก็มีอันนี้มานะครับผมก็คือขั้วพวกนี้เวลา เราบัดกรีร้อนๆแล้วมันจะละลายนะครับผมแต่ตัวนี้ก็ใช้ได้ปกตินะครับ ครับผมยังใช้ได้ปกติเด้อพี่น้องทุกตัวเลยครับใช้ได้ปกตินะครับดังทุกตัวครับเป็นของ P ครับเป็นของ P Audio ทั้งหมดเลยนะครับ ครับผมนี่ครับก็ตามนี้เด้อพี่น้องนี่ ครับผมจัดไปเลยนะครับผมดอกละ350 บาท พร้อมจะส่งนะครับราคานี้พร้อมจะส่งไปเลยนะครับดอกละ350 บาทนะครับพร้อมจะส่งทั่วไทยนะครับนี่ครับเดี๋ยวให้ดูด้านหน้าด้วย ครับผมก็มีแหว่งอยู่แค่ตัวเดียวนะครับก็ใช้งานได้ปกตินะครับ ปกตินะครับเป็นของ P Audio ทั้งหมดเลยนะครับ เป็นของ P ตอง8ทั้งหมดนะครับดอกละ350 บาทนะครับพร้อมจะส่งทั่วไทยนะครับท่านไหนเข้ามารับเองนะครับดอกละ300 บาทนะครับผม มี4ดอกนะครับต่อไปนะครับต่อไปเป็น คอมเพรสเซอร์นะครับคอมเพรสเซอร์ของ NPE นะครับผมตัวนี้เสียงดีมากนะครับลองแล้วนะครับเป็นรุ่น DC 166นะครับตัวนี้ เดี๋ยวให้ดูด้านหลังเลยพี่น้อง ครับผมนี่ครับด้านหลังนะครับ นี่ครับตัวนี้ใช้งานได้ปกตินะครับสวยๆนะครับตัวนี้ กันไมค์หอนกัน เสียงตะโกนนะครับเสียงไมค์ตะโกนนะครับตัวนี้ช่วยได้เยอะนะครับช่วยได้เยอะเลยนะครับสำหรับท่านที่ใช้งานพูดงานร้องเพลงนะครับตัวนี้นะครับช่วยได้เยอะนะครับป้องกันความเสียหายนะครับผมจาก เสียง feedback ดังๆนะครับผมตัวนี้ช่วยได้เด้อพี่น้องครับตัวนี้นะครับผมเดี๋ยวผมจัดโปรดีกว่า 1,200นะครับ1,200พร้อมส่งนะครับท่านไหนสนใจเด้อ NPE นะครับผมเป็นคอมเพรสเซอร์นะครับ 1,200พร้อมส่งนะครับผมเป็น2 channel เด้อพี่น้องนี่ ราคาเสียบดักนะครับ1,200 บาทพร้อมจะส่งทั่วไทยนะครับแล้วก็ต่อไปนะครับต่อไปเป็น Power Amp นะครับ Power Amp Hot Lock นะครับตัวนี้เป็น Power Amp Switching นะครับผมตัวนี้12นิ้ว15นิ้วได้อยู่ข้างละ2ดอกเด้อใช้ขับกลางนะครับขับกลางได้อยู่ข้างละ2นะครับถ้าขับเบส15ข้างละใบนะครับได้อยู่เลยด้านหลังก็เป็น Speakon นะครับนี่ ครับผมด้านหลังเป็น Speakon นะครับนี่สวยๆเลยนะครับ ตัวนี้ของใหม่ 4,900 ครับผมครับเข้าไปดูใน Lazada ได้เลยนะครับผม 4,900 บาทนะครับวันนี้เป็นมือ2นะครับผม 2,500 บาทนะครับพร้อมจะส่งให้เลยทั่วไทยนะครับนี่ครับแกะไส้ให้ดูชัดๆเลยนะครับผม นี่ครับตามนี้เลยนะครับผม ครับหม้อแปลงก็ถือว่าใหญ่อยู่นะครับ ครับผมเสียงดีอยู่เด้อพี่น้องครับผมท่านไหนหา power amp นะครับไปฟังในบ้านนะครับไว้ ครับฟังชุดเล็กๆตัวนี้ใช้ได้นะครับใช้ได้เลยแล้วก็ต่อไปนะครับผมต่อไปเป็น มิกเซอร์นะครับมิกเซอร์ Modify นะครับตัวนี้ผมจัดโปรอีกนะครับ 1,000 บาทนะครับพร้อมส่งนะครับใช้งานได้ปกตินะครับครับผมตัวนี้ก็จะเป็นตัวเลือกนะครับระหว่าง mix กับไลน์นะครับผมถ้าเรา ต่อเปิดเพลงนะครับก็ ต้องกดลงนะครับแต่ถ้าเราใช้ไมค์ ต้อง กดคลายขึ้นนะครับตัวนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับตัวนี้ก็จะเป็น Echo เด้อถ้าเราไม่กด Echo ก็ไม่ออกนะครับผม Echo ก็จะอยู่ช่วงนี้นะครับผมเป็นดิจิตอล Echo นะครับนี่ครับ ใช้งานได้ปกติทุกช่องนะครับผมตัวนี้ครับผม 1,000 บาทพอนะครับ 1,000 บาทพร้อมจะส่งทั่วไทยนะครับแล้วก็มิกเซอร์ Behringer นะครับมิกเซอร์ Behringer เด้อตัวนี้นะครับผมใช้งานได้ปกติทุกช่องนะครับผมตำหนิก็คือนี่ครับผม เขาเรียกอะไรเนาะ หน้าจอดิจิตอลนะครับที่เป็นตัวเลขนะครับผมจะ ขาดไปครับผมจะมองไม่ค่อยรู้นะครับว่าเป็นเลขไหนเนาะพี่น้องแต่ว่าใช้ได้ปกติทุกอย่างนะครับผมก็เลื่อนได้ปกตินะครับผมเลื่อนเอฟเฟกต์เดินหน้าถอยหลังได้ปกตินะครับทุกช่องใช้งานได้หมดนะครับครับก็ครับผมตำหนิก็มีแค่ตรงนี้นะครับผมก็คือตัวเลขจะขาดหายไปนะครับนี่ครับตัวนี้มี เอฟเฟกต์ทั้งหมดนะครับ99โปรแกรมเด้อตัวนี้นะครับท่านไหนสนใจนะครับเป็น Behringer แท้นะครับตัวนี้ Behringer แท้นะครับนี่ครับสติกเกอร์บูเช่นะครับผม นี่ครับสวยๆเลยเด้อพี่น้องนี่ครับผมท่านไหนครับผมไม่ซีเรียสนะครับเรื่องหน้าจอตรงนี้นะครับผมก็ครับผมเอาไปใช้งานได้เลยนะครับตัวนี้นะครับผมเปิดราคานะครับ 2,500 บาทนะครับพร้อมจะส่งทั่วไทยนะครับผมแล้วก็ตัวนี้เดี๋ยวผมจัดโปรนะครับ เป็นมิกเซอร์ Pro Eurotech นะครับผมตัวนี้เป็นรุ่นใหญ่นะครับเป็นรุ่นใหญ่เลยนะครับเป็นรุ่น QU20FX นะครับผมนี่ครับ QU20FX นะครับ เป็นรุ่นใหม่นะครับตัวนี้มีบลูทูธนะครับผม สามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้นะครับ USB ได้นะครับตัวนี้นี่ครับ นะครับเอฟเฟกนะครับผมตัวนี้เอฟเฟกมีเอฟเฟกในตัวนะครับผมนี่ครับ ครับผมมีอีควอไลเซอร์ในตัวนะครับสำหรับตัวนี้นะครับ ครับผมใช้งานปกติทุกช่องนะครับสภาพสวยๆนะครับตัวนี้สภาพสวยมากนะครับนี่ครับไปให้ดูด้านหลังเลยพี่น้อง นี่ครับผมด้านหลังนะครับ ครับบอกเลยว่าสวยมากนะครับสำหรับตัวนี้นะครับสวยจริงนะครับอ่ะตัวนี้เมื่อวานนะครับผมขายอยู่ 6,500 บาทนะครับอ่ะคลิปนี้ผมจัดโปรพิเศษนะครับสินค้าเหลือไม่เยอะนะครับผม 5,900 บาทพอนะครับ 5,900 บาทนะครับสำหรับท่านไหนที่สนใจนะครับส่งให้ฟรีเลยนะครับ 5,900 บาทนะครับมีตัวใหญ่ๆนี่ครับ ครับผมราคานี้บอกเลยว่าโคตรคุ้มนะครับโคตรคุ้มนะครับ ครับผมของใหม่เป็นหมื่นเด้อตัวนี้ นี่ครับผมเป็นรุ่นใหม่นะครับเป็นรุ่นใหม่เลยเด้อสไลด์ยาวนะครับนี่ครับผมเป็นสไลด์ยาวเลยนะครับ ครับผมสไลด์ลื่นๆนะครับสไลด์ลื่นนะสภาพใหม่เอี่ยมนะครับตัวนี้ใหม่เอี่ยมเลยครับครับสภาพน่าจะ ดูแล้วนะครับผมสนิมไม่มีเลยนะครับผมน่าจะ ไม่ต่ำกว่า 90% นะครับ 90% ขึ้นแน่นอนนะครับสำหรับตัวนี้เด้อพี่น้องครับผม 5,900 บาทนะครับผมพร้อมจะส่งไปเลยทั่วไทยนะครับแล้วก็อันนี้นะครับผมต้องขออภัยจริงๆเด้อผมรับปากหลายท่านอยู่ว่าจะ ให้ดูนะครับว่าจะส่งรูปให้ดูผมก็จำไม่ได้ข้อความเข้าเยอะมากนะครับจำไม่ได้ว่ารับปากใครไว้บ้างนะครับตัวนี้นะครับผมเดี๋ยววันนี้ผมเอามาให้ชมนะครับตัวนี้เป็น power amp นะครับตัวที่เสียเด้อพี่น้องนี่ครับผมตัวนี้เสียทั้งสองข้างนะครับผมครับผมไฟไม่เข้าทั้งสองข้างเลยนะครับ นี่ครับเป็นของ Modify นะครับ PXS นะครับ1500นะครับบอร์ดเป็นบอร์ดเดิมอยู่นะครับบอร์ดเดิมปริ้นเดิมนะครับ นะครับเป็นบอร์ดเดิมปริ้นเดิมเด้อพี่น้อง ครับผมนี่ครับก็จะมีรอยไหม้ตรงนี้หน่อยนะครับ ครับฝั่งนี้มีไหมครับผมฝั่งนี้ก็จะมีตรงนี้หน่อยนะครับผม นะครับผมฟิวตรงนี้ไม่มีเด้อพี่น้องนี่ ครับผมนี่อุปกรณ์ครบนะครับอุปกรณ์ครบนะครับเดิมๆจากโรงงานมาเลยนะครับผมท่านไหนเป็นช่างก็เอาไปซ่อมมาเด้อพี่น้องนี่ครับผมคิดง่ายๆนะครับเอาแค่กล่องกับหม้อแปลงนะครับก็คุ้มแล้วครับพี่น้องตัวนี้นะครับผมเดี๋ยวจัดโปรโมชั่นพิเศษไปเลยนะครับผมท่านไหนรับนะครับท่านไหนรับเด้อเฉพาะ วันนี้นะครับเฉพาะวันนี้นะครับผม 3,200 บาทนะครับพร้อมจัดส่งทั่วไทยนะครับผม3,500ผมแถม rack ครับผม 3,500นะครับ 3,500พร้อมส่งนะครับแถม rack ไม้ให้ด้วยนะครับนี่ครับครับผมใส่ rack ไม้ให้เลยนะครับ 3,500 บาทนะครับผมใส่ rack ไม้ให้เลยนะครับนี่ครับ ครับผมใส่ rack ไม้ให้นะครับพร้อมจะส่งทั่วไทยนะครับผม power amp เสียเด้อพี่น้องครับผมอุปกรณ์ครบนะครับครบนะครับเดิมๆจากโรงงานมาเลยนะครับ 3,500 บาทนะครับพร้อมจะส่งนะครับแถมฟรี rack ไม้นะครับผมต่อไปนะครับผมเป็น rack ไม้นะครับ rack ไม้ขนาด 3U นะครับลึก 23 นิ้วนะครับผมตัวนี้ใส่วาเทค 5,000 ได้เด้อพี่น้องนี่ครับผม 3U นะครับ 3U ลึก 23 นิ้วนะครับ 3U ลึก 23 นิ้วนะครับผม 1,000 บาทนะครับผมพร้อมจะส่งทั่วไทยนะครับสำหรับ rack ไม้นะครับสวยๆนี่ครับ นะครับเป็นไม้อัดแท้นะครับผมสีระเบิดนะครับ 1,000 บาทนะครับพร้อมจะส่งทั่วไทยนะครับสำหรับแตกไม้ตัวนี้นะครับผมต่อไปนะครับต่อไปเป็นหม้อดึงไฟนะครับของสยามนิยอนนะครับตัวนี้ ครับตัวนี้ขนาด 60 แอมป์นะครับขนาด 60 แอมป์เลยพี่น้องนี่ ครับผมสภาพตามนี้เลยนะครับใช้งานได้ปกตินะครับสำหรับตัวนี้นะครับตัวนี้ 4,000 บาทนะครับผมพร้อมจะส่งทั่วไทยนะครับ 60 แอมป์นะครับแล้วก็ตัวนี้นะครับผมอีกสภาพหนึ่งเด้อตัวนี้ครับผมคนละสภาพนะครับตัวนี้ก็ 60 แอมป์เช่นเดียวกันนะครับ 60 แอมป์เหมือนกันนะครับ ครับตัวนี้ 4,500 บาทนะครับพร้อมจะส่งนะครับ 4,500 บาทพร้อมจะส่งนะครับมีกล่องไม้มาให้เรียบร้อยนะครับสำหรับตัวนี้ครับเดี๋ยวผมให้ดูด้านหลังนะครับทั้งสองตัวเลยเด้อ นี่ครับผมตัวนี้ด้านหลังนะครับตัวนี้นะครับแล้วก็ด้านหลังตัวนั้นนะครับใช้งานได้ปกตินะครับผมทดสอบแล้วเรียบร้อยเด้อพี่น้องนี่สำหรับตัวนี้นะครับผม ตัวนี้นะครับผม 4,000 บาทนะครับพร้อมจะส่งทั่วไทยนะครับพร้อมจะส่งท่านไหนมารับเองผมมีราคาพิเศษให้นะครับส่วนตัวนี้นะครับผม 4,500 บาทนะครับพร้อมจะส่งนะครับผมท่านไหนเข้ามารับเองก็มีราคาพิเศษให้เช่นเดียวกันนะครับผมแล้วก็ตัวนี้นะครับผมตัวนี้เป็นหม้อดึงไฟนะครับผมของนิวต้านะครับ100 แอมป์นะครับ100 แอมป์ตัวนี้นะครับถ้าส่งพี่น้องต้องไปรับเองนะครับต้องไปรับเองที่ DC เด้อเพราะว่าน้ำหนักเกิน60กิโลแน่นอนนะครับผมตัวนี้ถ้าส่งนะครับผม 8,500 นะครับผมจะส่งให้เลยนะครับผมแต่ต้องไปรับเองที่ DC ในตัวจังหวัดของแต่ละท่านนะครับผมตัวนี้นะครับผม 8,500 บาทนะครับผม แล้วก็ มาดูดอกกันบ้างนะครับผมดอกนะครับผมดอกตัวนี้นะครับผมมีมา1ดอกนะครับครับผมเป็นไว้4นิ้วนะครับผมตัวนี้ซ่อมมาแล้วเด้อพี่น้อง ครับผมตัวนี้ซ่อมมาแล้วนะครับซ่อมมาแล้วนะครับผมใช้งานปกตินะครับตัวนี้ดอกละ 1,000 บาทนะครับดอกละ 1,000 บาทนะครับผมค่าซ่อมค่าส่งไม่ใช่โอ้ยค่าซ่อมค่าส่งนะครับผมตัวนี้ดอกละ150 บาทนะครับสำหรับ18นิ้วเด้อพี่น้องนี่ ดอกละ150 บาทนะครับค่าส่งนะครับผมนะครับราคารับเองดอกละ 1,000 บาทเด้อพี่น้องแล้วก็ตัวนี้นะครับผมเป็นดอกนะครับ NTS นะครับ NTS ตัวนี้เป็นรุ่น NTS แชมป์นะครับ18นิ้วโครงหล่อนะครับไว้4นิ้วครับผมดอกนี้เป็นดอกขาดนะครับทั้ง2ดอกนะครับครับผมดอกเดิมๆนะครับดอกเดิมทั้ง2ดอกนะครับผม แต่ ไว้น่าจะไหม้แต่ยังไงอันนี้ไม่แน่ใจนะครับต้องเอาไปซ่อมเด้อพี่น้องเพราะว่าผมเช็คแล้วนะครับผม เช็คแล้วมันขาดนะครับเช็คแล้วมันขาดตัวนี้เดิมๆนะครับเดิมๆเลยนะครับ ครับผมท่านไหนเป็นช่างนะครับเอาไปเปลี่ยนไว้เอาเด้อพี่น้องตัวนี้นะครับผมราคารับเองดอกละ800 บาทนะครับรับเองดอกละ800 บาทนะครับค่าส่งดอกละ150นะครับสำหรับตัวนี้เด้อพี่น้อง ครับผมค่าส่งดอกละ150 บาทนะครับแต่ก็ตัวนี้ครับผมตัวนี้ขออนุญาตขายเป็นคู่เด้อพี่น้อง ครับผมขออนุญาตขายเป็นคู่นะครับผมดอกตัวนี้ซ่อมมาแล้วนะครับเป็นคานิ K22 นะครับคานิ K22 นะครับใช้งานได้ปกตินะครับตัวนี้ นะครับคานิ K22 นะครับใช้งานปกตินะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับผมตัวนี้แม่เหล็กใหญ่เด้อพี่น้องนี่ครับตัวนี้ก็ใช้งานได้ปกตินะครับดังนะครับผมแต่ไม่มีหมวกนะครับผมคู่นี้นะครับท่านไหนรับนะครับ 1,000 บาทนะครับรับเองนะครับผมค่าส่งก็200 บาทนะครับดอกละ100 บาทเด้อสำหรับตัวนี้นะครับ ครับผมรับเอง 1,000 บาทนะครับคู่นี้นะครับ2ดอกนะครับ2ดอก 1,000 นะครับ ค่าส่งนะครับดอกละ100 บาทนะครับผม ต่อไปนะครับผมต่อไปเป็นดอกคานี้นะครับผม K21 นะครับตัวนี้เป็นโครงปั๊มนะครับ K21 โครงปั๊มเด้อตัวนี้ นี่ครับ นี่ครับผม ตัวนี้นะครับเดี๋ยวผมจัดโปรเด้อพี่น้องเดิมเดิมเดิมทั้ง4ดอกนะครับผมเป็นดอกเดิมๆทั้ง4ดอกนะครับผมนี่ครับผมเดิมๆทั้ง4ดอกเลยเด้อ ครับผม เดิมทั้งหมดนะครับสำหรับตัวนี้นะครับนี่ครับ เป็นดอกเดิมๆเลยนะครับผม นี่ครับเดิมๆนะครับผมมีทั้งหมด4ดอกนะครับผมตัวนี้นะครับผมดอกละ750 บาทนะครับ750 บาทพร้อมส่งทั่วไทยนะครับส่งฟรีเลยทั่วไทยนะครับดอกละ750 บาทนะครับ พร้อมจะส่งทั่วไทยนะครับส่วนตัวนี้นะครับตัวนี้ก็เป็นดอกซ่อมเลยพี่น้องนี่ K22 นะครับซ่อมมาแล้วนะครับใช้งานได้ปกตินะครับทั้ง2ตัวนะครับผมดอกละ750เท่ากันไปเลยเอาพี่น้องนี่ครับผมใช้งานปกตินะครับผมแต่ผ่านมือหมอมาแล้วนะครับผมดอกละ750 บาทนะครับพร้อมจะส่งทั่วไทยนะครับผมนี่ครับ นี่ครับจะเอาดอกเดิมๆเป็นโครงปั๊มนะหรือว่าจะเอาเป็นโครงหล่อนะครับจัดไปราคาเดียวกันเลยนะครับดอกละ750 บาทนะครับพร้อมจะส่งไปเลยทั่วไทยนะครับส่วนดอกนี้นะครับผมดอกเดิมๆนะครับยังไม่เคยผ่านมือหมอนะครับผมนี่สภาพที่สวยนะครับมี2ดอกนะครับดอกละ900 บาทนะครับพร้อมจะส่งทั่วไทยนะครับดอกละ900 บาทนะครับพร้อมจะส่งเลยทั่วไทยนะครับต่อไปนะครับต่อไปมาดูดอก18 นิ้วนะครับ18 นิ้วตัวนี้นะครับผมแม่เหล็ก250 มิลนะครับแม่เหล็กใหญ่มากนะครับ นี่ครับแม่เหล็กใหญ่บิ๊กเลยนะครับสำหรับตัวนี้นะครับไว้4 นิ้วครึ่งนะครับเป็นของค่าย ซาวเทคนะครับนี่ ครับผมท่านไหนหาดอก18 นิ้วแรงๆนะครับผมอัดมันๆนะครับตัวนี้แนะนำเลยนะครับผมเดี๋ยววันนี้ผมจัดโปรพิเศษนะครับผม 2,500 บาทนะครับส่งฟรีทั่วไทยนะครับตอนนี้เหลือแค่ 6 ดอกเด้อพี่น้องเหลือแค่6ดอกเท่านั้นนะครับผมอ่ะท่านไหน สนใจก็โทรเข้ามาสอบถามก่อนได้เด้อพี่น้องนี่ครับ นี่ครับผมดอกละ 2,500 บาทนะครับหาที่ไหนไม่ได้แล้วพี่น้องนี่ครับดูเลยครับนี่ ครับผมแม่เหล็กใหญ่มากนะครับไว้4 นิ้วครึ่งนะครับตัวนี้เอาไปอัดกันมันๆเลยครับดอกละ 2,500 บาทนะครับส่งฟรีทั่วไทยนะครับผมเอาต่อไปนะครับต่อไปเป็นดอก18 นิ้วแชมป์นะครับ18 นิ้วแชมป์ของ NTS นะครับผมครับผมดอกเดิมๆทั้งหมดนะครับนี่ดอกเดิมๆทั้งหมดนะครับมีตำหนิ1ดอกนะครับตำหนิ1ดอกคือตัวนี้นะครับนี่ครับตำหนิ1ดอกเด้อตัวนี้ครับผมนอกนั้นปกติหมดนะครับผมอ่ะดอกนี้นะครับผมจัดไปนะครับดอกละ 1,200 บาทนะครับอ่ะตัวนี้ 1,200 บาทเดิมๆนะครับผมยังไม่เคยซ่อมนะครับครับผมมีรอยปะมาตรงนี้แค่นี้นะครับผมไว้ไม่เคยซ่อมนะครับครับผมหน้าหมวกสวยๆนะครับตัวนี้อ่ะ ดอกละ 1,200 บาทนะครับผมรับเองนะครับผมค่าส่งดอกละ150เด้อพี่น้องครับส่วนตัวนี้นะครับส่วนตัวนี้ดอกละ 1,500นะครับดอกละ 1,500นะครับเดิมๆนะครับ ครับผมตัวนี้เดิมๆนะครับเดิมๆสวยๆเลยนะครับตัวนี้ ครับผมเดิมๆสวยๆเลยตัวนี้ครับครับผมตัวนี้ นะครับ นี่ครับสภาพสวยกิ๊กเลยครับ นี่ครับยังไม่มีร่องรอยนะครับ3ดอกนี้นะครับผมดอกละ 1,500นะครับส่วนดอกที่มีตำหนินะครับดอกละ 1,200นะครับผมค่าส่งทั่วไทยดอกละ150 บาทนะครับผม ตัวนี้เป็นดอก21นิ้วนะครับดอก21นิ้วนะครับตัวนี้ครับเป็นแม่เหล็ก2ชั้นนะพี่น้อง ครับผมเป็นของ ระห่ำอัลฟานะครับระห่ำอัลฟานะครับท่านไหนสนใจนะครับดอกละ 3,000 บาทนะครับพร้อมจะส่งทั่วไทยนะครับผมหรือว่าจะเอาพร้อมตู้นะครับก็เดี๋ยวมีราคาพิเศษเดี๋ยวผมให้ดูนะครับเดี๋ยวผมให้ดูวันนี้จัดโบหลายตัวเด้อพี่น้องครับผมท่านไหนไม่ดูถือว่าพลาดเลยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับนี่ครับผมตู้นี้ครับตู้เป็นตู้นี้นะครับไม้อัดแท้นะครับ20 มิลนะครับเป็นขอบเหล็กนะครับผมท่านไหนรับพร้อมตู้นะครับตู้คิดใบละ1,000บาทนะครับใบละ 4,000 บาทนะครับใบละ 4,000 บาทนะครับส่วนค่าส่งเดี๋ยวผม เช็คให้เด้อพี่น้องครับผมแต่ส่งก็น่าจะมีค่าส่งเพิ่มอีก หลายบาทอยู่นะครับเพราะว่าต้องแยกดอกแยกตู้ส่งนะครับเพราะว่าน้ำหนักน่าจะเกิน50 โลแน่นอนนะครับ นะครับผมตัวนี้นะครับนี่ครับมีตะแกรงนะครับมีตะแกรงสวยๆนะครับหูจับเหล็กนะครับ ใบละ 4,000 บาทนะครับผมราคารับเองนะครับส่วนค่าส่งก็โทรเข้ามาสอบถามก่อนได้นะครับผมแล้วก็ตัวนี้ครับผมเป็นตู้12นิ้วนะครับ12นิ้ว ใช้กับปากไลอาเล่นะครับตัวนี้ครับผมใช้กับปากไลอาเล่เด้อเป็นตะแกรงปั๊มโรงงานนะครับชุดแขวนเป็นชุดแขวนโรงงานนะครับสวยๆเลยนะครับตัวนี้ นี่ครับผม นี่ครับเดี๋ยววันนี้ผมจัดโปรนะครับจัดโปรให้เลยใบละ 1,000 บาทพร้อมส่งนะครับผมมีทั้งหมด8ใบนะครับท่านไหน จะเอาไปเก็บสีหรือว่าเอาไปใช้เลยก็ได้นะครับตัวนี้สภาพสวยนะครับผมไม่อัดไม่ผุไม่บวมเนอะตัวนี้นะครับ จัดโปรแล้วนะพี่น้องจัดโปรแล้วนี่ครับ ครับไม้อัดแท้สีระเบิดนะครับ ครับผมด้านหลังก็เป็นเพจนะครับนี่ชุดแขวนโรงงานนี่ครับ นี่ครับเป็นชุดแขวนโรงงานเลยนะครับสวยมากนะครับครับผมสวยมากนะครับ นะครับตัวนี้นะครับนี่ครับ ครับผมจัดไปนะครับจัดไปชุดละ ใบละ 1,000 บาทเท่านั้นนะครับใบละ 1,000 บาทนะครับผมท่านไหนสนใจก็โทรเข้ามาเด้อพี่น้องนี่ ครับผมราคานี้บอกเลยว่าหาที่ไหนไม่ได้แล้วนะครับผมตะแกรงปั๊มนะครับตะแกรงปั๊มไม้อัดแท้นะครับ นี่ครับใบละ 1,000 บาทนะครับพร้อมจัดส่งทั่วไทยมีทั้งหมด8ใบนะครับผมแล้วก็ตัวนี้นะครับผมตัวนี้เป็นตู้12นิ้วนะครับ12นิ้ว1x1นะครับแหลมเป็นแหลมคอม CC เด้อพี่น้องตัวนี้ นี่ครับผมเป็นไม้อัดแท้นะครับผมเป็น ทรง อันนี้เขาเรียกทรงอะไรเนาะพี่น้องทรง RCF นะครับทรง RCF เด้อตัวนี้นี่ครับใบละ 1,500 บาทนะครับพร้อมจัดส่งทั่วไทยนะครับนี่ครับท่านไหนสนใจเด้อดอกกิฟนะครับสภาพสวยๆนี่ครับสวยๆเดิมๆเลยแล้วก็ตัวนี้นะครับผมตัวนี้เป็นดอก15นิ้วนะครับผมเป็นตู้ มอนิเตอร์นะครับทำมอนิเตอร์ได้เด้อตัวนี้นะครับมอนิเตอร์แต่เป็นทรง RCF นะครับส่วนตัวนี้นะครับมอนิเตอร์นะครับทรง RCF นะครับผม15นิ้วนะครับดอกเป็นดอก P Audio นะครับครับ P Audio นะครับผมส่วนแหลมนะครับเป็นคอม CC นะครับคอม CC นะครับของ NTS เด้อพี่น้องนี่ครับผมพร้อมใช้งานเลยนะครับสำหรับตัวนี้นะครับ คู่นี้นะครับผมคู่นี้ 3,500 บาทนะครับพร้อมจะส่งนะครับท่านไหนมารับเองนะครับผม 3,000 บาทนะครับผมรับเอง 3,000 บาทนะครับคู่ละนะครับคู่ละ ครับผมค่าส่งก็ใบละ250 บาทนะครับเพราะว่า15 นิ้วค่อนข้างใหญ่เด้อพี่น้องส่วนตัวนี้นะครับผมตัวนี้นะครับผมเป็นตู้12 นิ้วนะครับ12 นิ้วนี่ครับ ครับแหลมเป็นแหลมขนาดเดียวกับตองแปดเลยนะครับผมนี่ครับ ครับผมดอกเป็นดอกอบอ้อมนะครับ12 นิ้วนะครับตัวนี้นะครับเป็นไม้อัดแท้20 มิลนะครับตะแกรงเหล็กนะครับตะแกรงครบนะครับสำหรับตัวนี้นะครับ ตัวนี้นะครับผมรับเองนะครับใบละ 1,500 บาทนะครับพร้อมส่งนะครับคู่นี้ 3,500 นะครับครับผมใบละ250 บาทด้วยค่าส่งตัวนี้นะครับ นี่ครับผมคู่ละ 3,500 บาทนะครับพร้อมจะส่งทั่วไทยนะครับตู้พร้อมใช้งานนะครับ12 นิ้วนะครับผม12 นิ้วนี่ครับ เดี๋ยวให้ดูนะครับผมสวยๆนะครับตัวนี้สวยๆเลยนะครับต่อไปเด้อพี่น้องนี่ต่อไปเดี๋ยวผมจัดโปรอีกตัวนะครับเป็นตู้15 นิ้วนะครับพร้อมชุดแขวนนะครับตัวนี้มีชุดแขวน2ชุดนะครับ นี่ครับมีชุดแขวน2ชุดนะครับผม นี่ครับเป็น15 นิ้วนะครับใส่แหลมตองแปดเด้อพี่น้องนี่ นี่ครับผมนี่ครับมีตะแกรงทุกตัวนะครับนี่ครับ เป็นตะแกรงทุกตัวเดี๋ยวผมให้ดูด้านหลังนะครับผม นี่ครับผมดูด้านหลังเด้อพี่น้องนี่ครับ นี่ครับผมสภาพสวยๆนะครับ ตัวนี้นะครับ ผมตัวนี้ครับผมรับเองนะครับ รับเองใบละ600 บาทนะครับ รับเองใบละ600 บาทนะครับ ค่าส่งทั่วไทยนะครับ ผมถ้าพร้อมชุดแขวนน่าจะ250นะครับ ผมถ้าไม่มีชุดแขวน200นะครับ ผมก็คือถ้าท่านไหนรับ2ใบนะครับ พร้อมชุดแขวนก็จะตกอยู่ที่ค่าส่ง450นะครับถ้าท่านไหนเอา4ใบนะครับ ก็จะตกอยู่ที่850 บาทนะครับ ผมก็จะประมาณนี้เด้อพี่น้องครับหรือยังไม่เข้าใจยังไงก็โทรเข้ามาสอบถามก่อนได้นะครับ ว่า ถ้าเรากี่ใบค่าส่งเท่าไหร่เดี๋ยวผมแจ้งนะครับ ตัวนี้ใบละ600 บาทนะครับ ผมรับเองนะครับ เป็นไม้อัดแท้นะครับ เป็นไม้อัดแท้นะครับตะแกรงเหล็กนี่ครับ ไม้อัดแท้ตะแกรงเหล็กนะครับมีชุดแขวน2ชุดเด้อพี่น้องหรือท่านไหนจะเหมาก็มีราคาพิเศษให้เด้อพี่น้องนี่ ครับผมใบละ600 บาทเท่านั้นนะครับผม บอกเลยว่าแสบดากจริงๆราคานี้นะครับแต่ก็ต่อไปนะครับ ผมเป็นตู้15นิ้วนะครับ ตู้15นิ้วนี่ครับ กับ15นิ้ว2ดอกนะครับใส่แหลมตอง8นะครับ ตัวนี้นี่ครับเป็นมุมพลาสติกนะครับนะครับมีหน้าผ้านะครับ เป็นหน้าผ้าให้นะครับ เดี๋ยวผมให้ดูรอบๆนะครับ นี่ครับ ครับไม้อัด นี่ครับตามนี้เลยนะครับนี่ ครับผมด้านหลังก็เป็นเซเปคอนนะครับ ผมเอาไปเก็บสีเองเด้อพี่น้องตัวนี้ครับผมท่านไหนสนใจเด้อตัวนี้เดี๋ยวผมเปิดราคา ค่าส่งตัวนี้อยู่ที่เท่าไหร่เนาะประมาณ300 900 บาทครับใบละ900 บาทพร้อมส่งนะครับท่านไหนมารับเอง600 บาทพอนะครับ ต่อใบเอาจัดไปเท่านั้นเลยเท่าตัวนั้นเลยนะครับนี่ครับ ครับผมใบละ900 บาทนะครับ ผมพร้อมจะส่งทั่วไทยนะครับ นี่ครับ900 บาทพร้อมจะส่งทั่วไทยท่านไหนสนใจเด้อเป็นหน้าผ้านะครับ900ส่งฟรีนะครับ ครับผม1,000ดูแพงไปนะครับเอา900พอนะครับ ตัวนี้เป็นไม้อัดแท้นะครับพี่น้องครับ ใบละ900 บาทนะครับ พร้อมจะส่งนะครับท่านไหนมารับเองนะครับใบละ600 บาทเท่านั้นนะครับ ผม ต่อไปครับตัวสุดท้ายครับผมตัวสุดท้ายเป็นตู้15นิ้วนะครับ2 คูณ 1นะครับ2 คูณ 1นะครับตัวนี้เป็นไม้อัดแท้นะครับตะแกรงเหล็กนะครับนี่ครับสวยๆ นี่ครับตามนี้เลยนะครับ พี่น้อง ครับผมเดี๋ยวให้ดูกันนะครับ ครับผมด้านหลังก็เป็นเพจนะครับนี่เป็นเพจเลยนะครับ ตัวนี้ นี่ครับเป็นเพจสวยๆนะครับตัวนี้นะครับใบละ 1,500 บาทนะครับพร้อมจะส่งทั่วไทยนะครับ 1,500 บาทพร้อมจะส่งทั่วไทยนะครับ แล้วก็สุดท้ายครับผมตัวนี้อยากแบ่งปันนะครับขอท่านที่สะดวกมารับเองเด้อ นี่ครับผมเอา500 บาทพอนะครับสำหรับเด็กตัวนี้นะครับ ครับผมเด็กตัวนี้นะครับ500 บาทนะครับเฉพาะท่านที่สะดวกมารับเองเด้อ ครับผมนี่ ครับผมสินค้าทั้งหมดก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ผมท่านไหนสนใจตัวไหนก็เน้นโทรนะครับโทรเข้ามาสอบถามได้นะครับ ผมสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับแล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับ ผมสวัสดีครับ